โอเค everyone today อ่านะ เออ ช่างมันเถอะ วันนี้เราจะมาเล่นสามเซอร์สามสาว spy แบบไม่อวยนะทุกคนนะ โอเค วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Hero Online World ทุกคนนะ จะบอกว่าวันนี้ฉันเป็นไข้ฉันก็เลยไม่มีอะไรทำใช่ไหมฉันก็เลยมาหาอัดคลิปเล่นๆแล้วทีเนี้ยฉันอะไปพบว่าอีสามสามสามสาวเนี่ย spy อะ skin ของนาตาชานางอะโดน buff เว้ยตีปกติกับพวกสกล skill อย่างเงี้ยมันดีแล้วมันเร็วขึ้น แอะแอะแอะปัง ปัง เห็นปะ ฉันไม่ทำนะวานด้าฉันไม่รู้เรื่อง ฉันไม่เคยลอบกินของคนอื่นเลย เสียงกูก็จะเปลี่ยนอยู่แล้วเป็นไข้อีกแล้วเนี่ย อ๋อจักโจ เออ แอะแอะใครเดินตอนนั้นอ่ะ อ๋อยอากาธาสวัสดีเธอจะเอาไข่ไปกินเธอจะเอานางมันพุดไปกินเหรอ มันไม่อร่อยหรอก มากินฉันดีกว่ามา นี่แน่กินเรียบร้อย
Attend.
โอ้ตายแล้ว ดักพูเซ Oh no เรียวออนฟ้าเกร ปาปาปาไปปาปังปังบุมปังปังปัง ปัมบิมบัมบะบะบะบิมบุมบัมบิมบัมบึมบัมปาไปปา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 เป้า แอะแอะแอะทำอะไรกันอะแอะแอะปัง ฮ่าฮ่าไปได้มาสองร้อยบาทเลยแน่ แน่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  เออเออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวโดนบัมบุมบัมบะลาบะลาบิมบุมบัมบิมบัมบุมบัมนะ เธอฉันจะปาระเบิดดาวกระจายใส่มิจูพวกมันนะแล้วมันก็จะติดอะบัมบึมบัมโอ้ย โอ้ยช่วยด้วย ใครก็ได้ไม่ไหวแล้ว โดนแกล้ง โอ้ยปล่อยเราดิแน่จริงปล่อยเรา ถ่ายรูปถ่ายรูปแน่ ปิงโอ้ยถ่ายไปแล้วนะโปหรือเปล่า อ่ะ อ่ะรอด ไปดิไปเลยไปเลยไม่ต้องมาไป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  โถแรงเยอะอังเลยอ่ะ ฮะ ฮะ อ้าวกูไม่เจอ ใช่ไหม ไอ้ โอ้ย ภาษาแอบ <laughs> Oh no เลียวออนฟาเก เจอแน่ อย่ามาท้าทายสามสาว spy นะ เล่นบอลนี้ร่างผมสั้นก็ได้วะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอีเดเนี่ยเนี่ยเจอละ อ่าเจอละเจอละ เอาใครไปกินล่ะฮะ เอามามาตามไปมาตามไปลุมเลยลุมมันเก่งนักมืออะ อ่าดูมันดูมันมันกลัวด้วยความกลัวมันเนาะจะกินคนก็จะกิน กลัวก็กลัว สงสารจริงๆ เออวันด้าวันด้าร่างวันด้าทั้งสองร่างตบกันอยู่เธอฉันแอบดูอยู่ แต่เป้าหมายเราคืออีวันด้าร่างนี้ไง แน่อะอะอะอีอะอุอีอะอีอะอีอะอะอะอืออะ เฮ้ยปัง โอ้ ตายสิเฮียเออ หนี โอ้ย Oh no เรียวออนฟาเก มึงเกาะที่ไหนวะ ก็ <laughs> แต่ฉันชอบนะฉันชอบความที่ที่อันนั้นน่ะ Hero Online World เขาดีไซน์เกาะอีซัมตัวเนี้ยมันเป็นแบบว่ากินมาฝรั่งปุ๊บแตกออกมาเป็นฟองสบู่ป้องกันตัวเงี้ย ฟองปั๊บอันนั้นดิอะไรวะมาฝรั่งอ่ะเออสนุกมันก็เลิศดีเด้ ไปแล้วกูไม่อยู่หรอก อีวันด้าอีวันด้าคนนั้นมันจะเอาคืนกูฮึ ฝันไปเถอะ เพราะฉันคือ spy นะฉันรู้ แอบแล้วก็รู้นั่งแล้วก็รู้ยืนแล้วก็รู้ขี้แล้วก็ยูยูอ้าว อย่ามาท้าทายอำนาจมืด spy ดิ ไปแล้วไปต่อ ไปต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> ได้ได้ได้สวัสดีจ้าตอนนี้ใครให้กินฟรีไหมอ่ะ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  เอโออี อ่ะเปิ้งอ่ะแกงขอแกงหน่อย อ่ะแกงแกงก็ขอแกงหน่อยนะ ขอขอแกงหน่อยนะขอแกงหน่อยนะจ๊ะอ่ะรีพึ่งรีพึ่งฉีดข้ามหัวกูเลยงงมาก พึ่งหนีไปลูกพึ่ง พึ่งฉีดข้ามมิดจู้เลย มาจะระเบิดบึง แอะแอะจะมาจมมาจับ ใครตุยวะแอะแอะจับใครไป อ๋อจับพึ่งแต่จับผิด เรียวออฟาเก oh no เออฟาเก sorry I don't wanna doing anything bye bitch อุ้ยเตะไข่กันแล้วเหรอ เดี๋ยวอีพึ่งเนี่ย เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ แอะแอะอีนั้นอีนั้นจับใครไปกิน หากินด้วย แพงไหม เฮ้อเออเออเฮ้ย เตะหน่อยนะ อ้า อ้า อีบันด้าล่างนั้นควรที่ฉันจะมาทำฉันเป็นไงละมึง เวรกรรม ใครทำอะไรย่อมได้สิ่งที่ตัวเองต้องโดนนะนั่นแหละก็ตามนั้นแหละจะมากินฉันไงกดเกาะทันนี่นะมึง โอ้ยแต่ถ้าเรากดเกาะทันเรากดเกาะไม่ทันเราคงแย่ไปแล้ว โอ้ตายแล้วกูต้องหนี กูต้องหนีอ้าตายแบะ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  เอ้ย ไม่ no fuck it อ้ รอดแหละเออ รอดอีกแล้ว อ้าว เธอจะเห็นกระสือสองตัวไล่จับนะฉันฉันรู้ฉันควรเล็งใครนี่นะ เอ็ด เอ็ดเฮอร์ดักตัวเอ็ดเฮอ เออเอ็ดเอ็ด อ้าวทำไมทำงานได้ล่ะ ไปแล้วไม่อยู่สวัสดีจ้า โอ้ยมันลากคาราเลียนไปกินต่อหน้าต่อตาเลยถ้าจะทำเราจะทำเป็นไม่รู้นะแต่เราจะไปกินด้วย โอเคป่ะ นั่นเนี่ยไปกันเต็มเลย ตายก็ตายไม่รอดให้มันตบกันหน่อย สวัสดี เออเออไอ้ไอ้ เออ ว้า spy ที่แท้จริง เล่นตัว spy skill ก็ต้อง spy คนเล่นก็ต้อง spy เพราะว่ารอกินทุกมื้อ เพราะว่า every มื้อ every day นะเออ วันนี้ก็ทุกคนก็ไปโรงเรียนกันเนาะเราก็ไม่มีคนแบบว่าช่วยกันอัดคลิปก็มาอัดคลิปคนเดียวทุกคนนะ ช่วงนี้พี่ก็อาจจะกลับมาทำบ้างแล้วก็อาจจะไม่ได้กลับมาทำบ้างก็มันต้องแล้วแต่สถานการณ์นะขึ้นรู้สึกว่าขึ้นมปลายมารู้สึกว่ามัน งานมันเยอะกว่าเดิมมากแล้วเราบางทีเราก็ปรับตัวไม่ทัน แต่เราก็ต้องปรับตัวให้ทันนะ เพราะว่าเพื่อคะแนนเกรดสี่เพื่อจะผ่าน Final Walk <laughs> เออทุกคนอย่าลืมฮีโร่อ่ะเขามีโค้ดใหม่ด้วยเด้ออย่าลืมไปใส่กันนะโค้ดคือ อ่ะ เดี๋ยวให้โค้ดก่อนปิดคลิปนี้แล้วกันเนาะโค้ดก็คือนี่นะทุกคนพิมพ์ตามนะ H E Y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  นี่โค้ดคืออันนี้ได้ประมาณ สามแสนห้าหมื่นทุกคน ใครที่แบบว่าจะเก็บตังค์ซื้ออะไรเงี้ยก็พยายามใส่โค้ดบ่อยๆนะ โค้ดได้เงินเยอะกว่าการฆ่าคนอีกนะจะบอก โอเคสำหรับคลิปนี้
บอนนี่ร่างนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า ปิ๊ง